สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง M N N W T V วู้วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tower of Parkour นั่นเองใน Roblox นะ นั้นตอนนี้มีเวลาจับอยู่ ยี่สิบห้า วิคูณสอง คูณสองหมายความว่าไงอะ คูณสี่แล้ว เอาเวลาเร็วขึ้น รอ โอเค เริ่มใหม่แล้ว นะ เป็น parkour ที่น่าจะค่อนข้างง่ายอยู่แหละมั้ง เอ้ยกระโดดช่องว่างข้ามไปเลย เดินตามกันทำไม มันกระโดดได้ให้ไม่กระโดดกัน ไม่เข้าใจ จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ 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 เฮ้ยโจ อืมตรงกลางอย่างนั้นหรือ นี่ เสร็จ อือกระโดด กระโดดกัน ต้องไปให้ถึงก่อนใคร เดี๋ยวนะ นี่เราควรจะทำไงกัน เออ ข้างบนมันติดหัวอ่ะ ข้างล่างคือห้ามโดนใช่ไหม ข้างบนมันติด เสียงตายนี่ มันแปลกๆนะเนี่ย มันต้องเป็นอุ๊ฟไม่ใช่เหรอ เนี่ย อะไรของมัน เสียงเดิมก็ดีแล้วเปลี่ยนทำไม เพื่อนจะทำยังไงต่อไปเมื่อข้างบนมันไปไม่ได้ เอ๊ะ ไม่มีคนไปได้นี่ แล้วทำไมเราไปไม่ได้ไม่เข้าใจ ฮึบ จึ๊บ เวลาเหลือไม่มากแล้ว ต้องรีบ ต้องรีบ อู้ เดี๋ยวนะ มันกระโดดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย กระโดดได้หรือเปล่า แบบนึงนะเพื่อน นี่ตรงนี้มันติดเห็นไหม จะไปยังไง ว้าว เกือบล่วง ทำไงต่อไป เดี๋ยวมีด้วยเพื่อน ว้า ไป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 อีกทีนึง พิมพ์อะไรกัน Easy Peasy Lemon Squeezy อะไรเนี่ย รู้แล้วว่าง่าย แต่พิมพ์อะไร I thought you were old ฉันคิดว่า you คุณคือโปร อ๋อ ฉันคิดว่าคุณคือโปร โอเค Well guess not ก็แต่ well นะ แต่ว่า guess not ไม่ใช่ละ แพ้กันใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าคุณคือโปรนะ แต่ไม่ได้ใช่ <laughs> ความจริงอาจจะเป็นโปรก็ได้นะเรา เพื่อน มันไปไม่ได้ ผู้สร้างแมป เอ้ย ไม่ใช่สร้างแมปสิ น่าจะเป็นการสุ่มมากกว่า จะไปยังไงคะ คุณ คุณ เวลาหมดแล้ว ตก โอ๊ย โอเค ไม่ต้องไปไหน มาด่านนี้เลย ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยจุ๊บ นี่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 อีนี่เดียว นี่ไปยังไง เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะไรเนี่ย พิมพ์อะไรกันอีก ไม่ติดอะไร อ๋อ มีหลังคา ต้อง จิบล็อก อุ้ย ตายแล้วเพื่อน เพื่อนตายแล้ว ไม่ได้ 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 ข้างนี้ไม่ได้ Oh my god มันยากขนาดนี้ ตัวที่น่าจะค่อนข้างง่ายอยู่แล้วมั้ง น่าจะเป็นเป็นด่านปากัวง่ายๆ ง่ายบ้า ไม่ง่ายแล้ว คนอื่นอาจจะหลับง่าย แต่เรามันแบบ เล่นปากัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะเล่น ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพื่อนอย่าหยุดตรงนี้ มันบังเรา เข้าใจไหมเพื่อน เข้าใจไหม <sighs> ยืนรอตรงนี้ เวลาคูณแปด จะตาย ลงนี่แหละ ไม่ต้องไปแล้ว โอเค ไม่ต้องไปแล้ว เวลาหมดพอดี อ๋อ นี่ห้ามโดนใช่ไหม ให้เจ็บ เจ็บ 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 ขึ้น ขึ้น ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ ค่ะ มีคน มีคนตายไปแล้วหนึ่ง ฮึบ ฮึบ อ๋อ คือตรงนี้ได้เลยเพื่อน ฮึบ ขึ้น ขึ้น กระโดด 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 ว้า ตรงบันไดก็ยังจะมีอีกเหรอ แง่มุมก็ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น สองนาทีแล้ว คูณสี่แล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จะถึงยัง จะถึงยัง จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น ต้องรีบ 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 ไม่ ไม่ เร็ว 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 คูณแปด ตรงนี้ไปยังไงเนี่ย เกลียดแบบนี้ที่สุดเลย อ๋อ ไม่ อ้าว เวลาหมดพอดี ไม่ต้องเล่นมันละ แหกปากกลัวกันเงี้ย เดินเฉยๆเหรอ แปลกๆนะ มันมีพื้นร่วงหรือเปล่า ต้องระแวงเข้าไว้ ฮึบ โอ้เนี่ยอะไรเนี่ย ฮึบ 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 ด่านยากจริงๆ ทางนั้นทางลัดก็จริง แต่ก็ยากมากเหมือนกัน ไปทางอ้อมดีกว่า ไม่สิ ทางธรรมดา ไม่ใช่ทางอ้อมนะคือทางลัด ฉะนั้นนี่ก็คือทางธรรมดาที่เราควรไป แต่บางคนก็ไปทางลัดกัน <laughs> แง่แง่ เวลาก็น้อยเกิน อะไรจะน้อยขนาดนั้น งกเวลาจังเลย ฮึบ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  ฮึบ จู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 อย่าล่วง อย่าล่วง อย่าล่วง ฮึบ อย่านะ อืม อย่าล่วง อย่าล่วงนะ ล่วงละ ล่วงเพราะอะไร ไม่รู้ หน้าจอใหญ่เกิน ไม่ถนัดเท่าไหร่ จึ๊บ จึ๊บ เดินไปเฉยๆไม่ต้องกระโดด ต้องกระโดดตรงนี้ ไม่กระโดด อู้ เอื้อ ไม่น่าหมุนตัวเลยเรา เวลาหมดแล้วเหรออ๋อยังยังยัง เพื่อนอย่าค้าง ทุกคนค้างแล้วเหรอ เราค้างไหมไม่ค้าง ทุกคนค้างหมดเลย ไม่เข้าใจว่าทำไม ให้เราออกนอกแมป มุมกล้องออกไปนอกห้องแมปแล้ว เดินเดิน เดิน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 ดีดีเดินดีดี ฮึบ เราไม่ค่อยถนัดชิปล็อกเท่าไหร่ เห็นมีคนบอกว่าชิปล็อกง่ายมากเลยเล่นง่ายง่าย ง่ายไม่เห็นจะง่ายเท่าไหร่เลยนะ มุมกล้องมันไม่อิสระ ถ้าหมุนทีตัวมันก็ไปด้วยอ่ะ เหนื่อย ตกอยู่เนี่ยแหละ สมกับเราจริงๆ นูบ นูบข้างบนหัว ใช่ เราเป็นนูบ นูบมาก ตรงนี้ยังไม่ผ่านเลย อือ อย่า เวลาเลย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมมันไม่ไป เดินไปแล้วมันก็ยังไม่ไป ไม่เข้าใจ ไปทางลัดดีกว่า จิบล็อก จิบ แม้จะไม่ถนัดก็ต้องเล่น ถ้าไม่เล่นมันก็ตาย เฮ้ย โอ้ ว่ายิ่งนี่ ช่างไกลสีนี่กระไร สีแดง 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 นะห้ามเหยียบอย่างเลย เอาเพื่อนตาย ตาย ตายอากาศ อากาศเป็นพิษ เดี๋ยวนี้อากาศมันไม่บริสุทธิ์แล้วเพื่อน จริงไหม คนที่แพ้ง่ายก็จะเป็นแบบนาย ตายแล้ว <coughs> ต้องค่อยๆเดิน จริงก็กระโดดได้นะแต่ก็กลัวเหลือเกิน ฮึบกระโดดไปทางที่ดีที่สุด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อยู่มุมกล้องมันกลับไปข้างหลังเฉย แง่ ใครตาย เสียงน่าตกใจมาก เสียงตายน่ากลัวที่สุด ยิ่งกว่าอะไร ยิ่งกว่าการตกปากกล้วยนี้สิ ไม่ใช่ละ ที่รู้ก็คือต้องไปให้ได้ ห้ามแพ้เด็ดขาดอือมุมกล้องอย่านะ อย่านะมุมกล้อง มาถึงขนาดนี้ ไม่ยอม ไม่ยอม เด็ดขาด เด็ดขาดเลย จืดจืด จืด จืด เพื่อนทำอะไร ขี่ปีนบันไดเพื่อนก็ยังทำไม่ได้อะ อ๋อติด นี่ใช้บล็อกในการหมุนตัวเองในการปีนบันได ฮึบเพื่อนจะทำอะไรลีลายวิไล ชึบ อือกระโดดไปเลยเพื่อน เดินทำไม ให้ช้า โอ๊ย อู้ ตรงนี้คือกระโดดแล้วจะโดนใช่ไหม เออใช่ ไปไม่ได้นี่หว่า เพื่อนรู้บอ อย่าบอกว่าเพื่อนไม่รู้ เพื่อนยืนอยู่นี่เหมือนกัน เฮ้ย ไปได้แล้วเพราะไง อาจจะมีทางอะไรบางอย่าง ฮึบ มันหัวมันชนแล้วมันก็โดนลงมา นั่งรอตรงนี้เนี่ยแหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว เวลาแค่นี้ นั่นไง อะไรกันเนี่ย คนที่เขาขึ้นไปคืออะไรกัน ทำได้ไง เพื่อนตายเหรอ เฮ้ย บันไดนี้ เออ เล็กเล็กบันไดเล็ก ไอจิ๋ว เดินไปเดินไปเดินไป ทุกคน คุณบลู บลูก็มาใช่ไหม แต่งตัวกันมา แต่งตัวคืออะไรกัน เพื่อนทำอะไรกันเหรอ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ไม่ชอบเลยที่ต้องแบบกระโดดอย่างนี้ ฉะนั้นเราทางลัดเพื่อน ฮึบ นี่ ไม่ต้องเดินให้ไกล โกงไปเลย จบ จบ ได้ยินเสียงอุ๊ฟข้างบน นั่น โอ้โห my god อย่าตกพื้นเด็ดขาด อย่าตกเด็ดขาด อย่าตกมุมกล้องด้วย อย่านะ อย่าแกล้งเรานะ มุมกล้อง ขอร้อง ฮึบ บันได โอ้ ทำไมทุกคนถึงกันเร็วจังเลยข้างบนนั่นคืออะไรกัน ขี้โกงนี่ โกงใช่ไหม ใช้โรบัคใช่ไหม บอกมาซะดีๆ เวลาก็เหลือไม่มากแล้วต้องรีบ ชั้นสีเหลืองแล้วก็ชั้นสีม่วง สีม่วงเสร็จก็ไปชั้นสีขาวคือชั้นบนสุด ต้องไปให้ได้ สามนาที เหลือเฟือมาก ถ้าเราไม่ตายนะ เราต้องตั้งสมาธิ ถึงแล้ว รีบเลย ด่วน แล้วไงต่อถึงแล้ว เอาประตูตรงนู้น สองคนแรก แม้จะไม่ใช่คนแรกเถอะ อือ อือ เข้า อ๋อ level up อืม เพื่อน กระโดดลงไปไหม หาที่เหมาะเจาะในการกระโดด แล้วจะไม่ติดอะไร ตรงนี้สินะ เห็นเขาว่ากันว่า ถ้ากระโดดลงไปแล้วตัวเราจะเด้ง จริงไหม เด้งจริงด้วย ขาไม่หักใช่ไหม เลือดไม่ลด โอเค โอ้ อันไหนคืออันดับหนึ่ง โอ้ เพื่อน อันนี้มันโดเนท มัวแล้ว มุมกล้อง แล้วนะเพื่อน อู้ นี้ก็เท่เหมือนกันนี่หว่า มีเขาด้วยอยากได้อ่ะ นี่อะไร โอ้ Robux ยังไม่ได้โดนอะไร Robux ขึ้นมาได้ไง ฮึบ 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 จึ๊บ นี่ การกระโดดที่ดีคือต้องรีบกระโดด และหมุนกล้องไปด้วยนั่นเอง จึ๊บ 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 ลายตาละ ลายตากับเพื่อนเนี่ยแหละ ฮือยา มาแล้ว มาแล้ว ไปนี่เลย เอ๊ะ ด่านเดิมนี่หว่า คุ้นคุ้น จะคุ้นอย่างเป็นพิเศษ นั่นด่านข้างล่างนี่ ทำไมไงเอามา ฮึบ นี่อะไรอีกอ่ะ อ๋อ อ๋อ เพื่อนกระโดดอย่างนั้นเหรอ เราไม่รู้ เราต้องไปให้ได้ เห็นเพื่อนทำกันยากจังเลย ทำไมมันง่ายง่าย เอาไง นี่กระโดด โดดเลยไม่ได้ เลยแล้วตก ตกแล้วเลย ฮึบ เกือบตกล่อง เพื่อน บอกเราทีว่านี่คืออะไร อ๋อ โอ้ย อุ้ย มุมกล้อง แกล้งเรา มุมกล้อง ใจร้ายที่สุด อย่า อ๋อ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปด้วยกันทันทีเลยเนาะ บ๊ายบาย